ผมคิดในใจแล้วนะครับว่าจะตั้งฉายาให้ผู้ชนะ
โอ้ไม่ได้ครับ
สักนิดหนึ่ง
ไม่กล้าเตะครับ
ส่วนเพชร ยิปซีนั้น ตอนนี้กำลังคิด ฉายาให้
พี่กาแกผมไปเต้นกลางเวทีมันนะผมไปเต้น
เหมือนกับหมอปีนนะครับผมคิดไปคิดมาเสตูนำไปใช้ดังระเบิดเลยนะนางพญาเวียงพิง
ยกที่5แล้วลูกยกที่5แล้วอีกแค่2 นาที
ตามต่อบนเวทีนะครับยกที่5แล้วก็
ยกสุดท้ายครับคุณ
อย่าลืมนะครับว่ามวยทุกคู่มีสิทธิ์นะครับ คู่ดูเดือดรับ 2,000 บาท จากจิตอาสาพัฒนาวัดขันแก้วปกิจจานุยุทธนะครับรับ 2,000 บาทนะครับคู่มวยดูเดือด
ใช้ลูกฉลาดช่วยครับนอกจากจะออกอาวุธชิงออกก่อน คือไม่ใช่ว่าแดงไม่เก่งนะครับ แดงนี่ถือว่าเก่งเลยครับแต่ว่า น้องมะนาวตัดสินใจก่อน ก็สรุปแล้วเก่งทั้งคู่ครับ ขอชมอีกทีว่าเก่งทั้งคู่ ขวาของมะนาวนี่ อย่าไปล้อเล่นกับเธอเลยครับ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่เลย ดูน้องสาวชก วันนี้วันที่ 24 อาทิตย์นี้นะครับดูพี่ชายชกมวยไทยเจ็ดสี HD ชิงแชมเปี้ยนคืนครับโฟกัสแอสสันปะตอง ต้องชื่นชมนะฮะเด็กสองคนนี้เก่งทั้งคู่ครับ ขวาของเธอนี่เป็นขวาธรรมชาติจริงๆครับ พี่ชายนั้นแข้งซ้ายซ้ายชุมแพ โฟกัสแอสสันปะตองเกิดที่ชุมแพ ย้ายครอบครัวมาอยู่เชียงใหม่ตอนวัย5 ขวบ ส่วนน้องมะนาวนี่เกิดที่เชียงใหม่ครับ โตที่เชียงใหม่ใหญ่ที่หางดงครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวไทยอีสานหมดยกสุดท้าย End of round five
เดี๋ยวจะเพิ่งกดเด้อ เดี๋ยวแม่จะบอกเองค่อยกด
ดูผลการให้คะแนนครับกรรมการ
ไกลผมไปเตะ
ชัยงอกัลยา รับไปที่หนึ่งแล้วไปที่ ใบที่สองครับ จากอาจารย์กฤษณลักษณ์รัตนกุลแล้วไปที่ The winner is blue.